ไปมึงไปทางนู้นคนเดียวก่อนไป
อ้าวผมไปคนเดียวแล้วผู้พันอ่ะ
กูก็จะยืนตรงนี้อะสิ
อ้าวแล้วไม่ไปด้วยกันเรา
ไปก็มึงจะได้ไปคนเดียวเหรอ
ลึกซึ้งมาก
เฮ้ย ไอ้นี่เนี่ย
โล่งอกนึกว่ามันอยู่นึกว่าหายไปไหน
ว้าย ไอ้เม้งมาแล้ว เกะกะไปหมดกูจะไปไหนวะเนี่ย อุ้ย ไปไหนดีวะกูเฮ้ย
มึงนี่เดินนะขัดหูขัดตาขัดขากูไปหมดนะนี่
เป็นอะไรอีกทำไมขี้โบจังเลย
มึงดูรอบห้องที่มีอะไรผิดสังเกตไหม
ไม่มีอะไรเลยหนูเห็นแต่ตุ๊กแกนะ อยู่ข้างบนนะ
ลูลู
ขา
ขอไฟหน่อยสิ
ติดไหมคะ
มันติดที่ไหนแล้ว
ติดไหมคะ ติดไหมคะ เอาอีกไหมคะ
ติดตั้งนานแล้วอีดอกมีตาไม่เสือกดู มึงล่อซะบุหรี่กูไหม้เลยเนี่ย
ไปไหนติดล่ะ
ตายหาละบุหรี่เหลือตัวเดียวเสียดายไว้
ซื้อใหม่ก็ไม่ได้
กูบอกมึงตั้งนานแล้วไอ้ลูลูไอ้มันบอโลมาเลยที่หลังมึงต้องสั่งมา
ทำไม
ดูดไปแป๊บเดียวกลิ่นแม่งเป็นบุหรี่ขี้โยไปแล้ว
จะดักอีกทีไหมล่ะจะได้เป็นรสช็อกโกแลต
โอ้ยขอบใจมากกูไม่ต้องไปตัดดิสดวงเลย
มายุ่งอะไรกับเสื้อผ้าฉันเนี่ย